อันนี้จะเป็นกระทรวงกลาโหมนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังของกระทรวงกลาโหมนะครับ ดูสิครับ สวยงามมากเลยครับ เหมือน อยู่ที่ยุโรปเลยนะครับ เนี่ย สวยงามอร่ามตานะครับ พอดีมีโอกาสมาดูตอนประดับไฟตอนกลางคืนนะก็เลย มาถ่ายรูปตอนกลางคืนให้ดูนะครับ วิวสวยมากเลยนะครับ ด้านหลังกระทรวงกลาโหมให้ดูนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็น จุดที่ สวยที่สุดนะครับ ที่ เวลามาถ่ายเราจะเหมือนอยู่ต่างประเทศนะครับ เหมือนอยู่เมืองนอกนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามอร่ามตา สวยงามจริงๆนะครับ จะแผนภาพให้ดูนะครับ มุมนี้สวยมากเลยนะครับ สะท้อนแสง ท้องแสงน้ำนะครับ อันนี้ถ้าใครอยากมาถ่ายรูปตรงนี้นะครับ ก็มาได้นะครับ ตรงคูเมืองเดิมนะครับ ตรงคลองหลอดนะครับ ผม อันนี้จะเป็นด้านหลังกระทรวงกลาโหมนะครับ เนี่ยครับ มาถ่ายภาพได้เลยภาพสวยมาก ถ้าไม่บอกนี่ไม่รู้นะครับ ว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยนึกว่าอยู่ต่างประเทศนะครับ มันอยู่ยุโรปเลยนะ อันนี้เป็น คลองคูเมืองเดิมนะ สวยสดงดงาม